สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงพาพี่น้องมาชมสวนค่ะ สวนยายนงที่ อ่าเป็นสวนท้ายบ้านค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นดินทรายเนาะค่ะเนาะก็เลย ต้องเฮ็ดฟื้นฟูดินทรายให้ปลูกผักปลูกพืชได้ไหมจ้ะพี่น้องนี่ นะคะ แต่ว่าคนเฮ็ดไอ้คนเฮ็ดไอ้ ไว้ทานั่นคือเป็นน้องสาวค่ะพี่น้อง นะยายนงอยู่อยู่ต่างแดนยายนงกะส่งโอนเงินมาให้น้องเป็นคนเฮ็ดไว้ทาจ้ะ ฟื้นฟูดินเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นขุดร่องน้ำจ้ะพี่น้อง จ้ะอันนี้คือร่องน้ำค่ะ ร่องน้ำไอ้ทำเป็นคล้ายๆโคกหนองนาแต่ว่าบ่บ่ได้สมบูรณ์แบบดอกค่ะพี่น้องคือเฮ็ดแบบฟื้นฟู อ่าขี้ดินทรายเนาะค่ะเนาะส่วนมากเป็นดินแดงเนาะจ้ะเนาะมันปลูกผักปลูกหยังบ่งามก็เป็นดินแดงแม่ค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องฟื้นฟูขี้ดินค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ ฟื้นฟูให้ให้ปลูกไอ้ต้นไม้ได้งามคือน้องสาวเขาเป็นคนเฮ็ดไว้ทาเนาะจ้ะ ก็น้ำนี่ก็เป็นร่องน้ำค่ะมื้อนี้บ่ได้เปิดน้ำเพราะว่าน้ำคลองบ่มาเนาะจ้ะเนาะถ้าน้ำคลองมากอ่ะเอาน้ำคลองนี่ อ่าเปิดน้ำคลองลงมาใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องอ่ะข้ามไป คล้ายๆโคกหนองนาน้อยๆอ้อเจาะเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นการฟื้นฟูพื้นดินขี้ดินให้ปลูกผักปลูกอะไรได้งามเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนมันเป็นดินทรายดินแดงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะปลูกพืชต่างๆผสมผสานไว้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ นี่จ้ะ ปลูกไว้ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ให้น้องสาวเป็นคนเฮ็ดคนทำไว้ทาเนาะจ้ะ ค่ะ เบิ่ง เขาเอาอันนี้มาปลูกไว้ให้เนาะจ้ะเนาะเอากล้วยเอาหยังมาปลูกไว้ให้มีแต่เครือใหญ่ๆงามๆอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่ก็คลองน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่ ร่องน้ำบ่แม่นคลองนะจ้ะร่องน้ำ เฮ็ดร่องน้ำเวลาเปิดน้ำมา ตามไอ้เลาะไอ้ไหลมาตามคลองไอ้ตามร่องเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยกล้วยเคี้ยนี่แม่ค้าพี่น้องเคี้ยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ พุ่น ปีกล้วยโอ้ยได้พ่อ ปีกล้วยพ่อจะได้กินแล้วตัวนี่แม่พ่อตัดแล้วแม่จ้าพี่น้องพุ่น มันพ่อตัดแล้วมันสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ ปีกล้วย กล้วยอีอองค่ะกล้วยคุณอองนะคะเนาะ มีกะปลูกผักปลูกพืชทุกอย่างค่ะเพื่อเป็นการ เฮ็ดให้ดินมัน ไอ้ ดินดีขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะนี่เริ่มสิดีแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย เพิ่งปลูกเอ่อเพิ่งสิทำปีนี้ปีแรกค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันก็เป็นดินแดงดินดินโพ่นนะคะมันปลูกหยังก็บ่ได้ โอ้ย ไหนล่ะ โอ้นี่ไงเขาเปิดน้ำมาอยู่พี่น้อง สิงเหนือระวังตกเด้อลูกพี่น้องเพิ่น น้องน้องเคยเฮ็ดไว้ให้ไหมคะพี่น้องนี่เปิดน้ำมานี่ นี่ค่ะสายน้ำไหมจ๊ะ นี่สายน้ำนะคะเนี่ย น้ำไหลจอกจอกลงสระนั่นค่ะสระน้อยโคกหนองนาเพิ่นน่ะ <laughs> ระวังตกระวังลื่นลงเด้อ คุณ หลานหน่อยกับมาน้ำสองคนเนาะจ้ะเนาะเขามาชมสวนน้ำกันค่ะ หลานน้อยน้องสิงเหนือ <laughs> กับน้องหนึ่งนี่ค่ะสวน ให้น้องสาวเป็นคนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะยายนงกับบ่มีเวลาได้มากลับมาเฮ็ดเนาะจ้ะ อ๋อเพิ่นมีอันนี้เนาะจ้ะเนาะ น้องเคยเพิ่นเฮ็ดไอ้นี่จ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดแออหยังก็ล่ะค่ะอันไฟไอ้ไฟจากแสงพลังอาทิตย์แม่ค่ะพี่น้องนะ ไฟฟ้าจากแสงพลังงานอาทิตย์น่ะนะจ้ะพี่น้องนั่น นี่ นะคะแล้วก็ต่อลงมาจ้ะพี่น้องเนี่ยต่อน้ำน้ำอยู่ในอยู่ในอ่างนี่จ้ะพี่น้องอยู่ในสางสางใหญ่อยู่ในนี่ค่ะ สิเป็น โอ้สางใหญ่อยู่ในหันค่ะพี่น้องนั่น นั่นแล้วก็ต่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะต่อน้ำนี่ไปน้ำสายเนี่ยน้ำนี่จ้ะนี่ แล้วก็ลงไปในสระ ในบ่อนี่บ่อพักน้ำจ้ะพี่น้องเอาไว้ถ้าหดผักหดสวนว่าสั้น โอ้ยน้องสิงเหนือ สิงเหนืออันตักน้ำหดต้นไม้ <laughs> พุ่น ขยันแต่น้อซ้ำนี่ ใหญ่มากพันฉีกขานเด้เด็กน้อยซ้ำนี่ <laughs> ค่ะพี่น้องพาชมสวนล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะกับบ่มีหยังหลายชมสวนโคกหนองนาหน่อยๆอ้อเจาะค่ะ เป็นแบบ มีสวนมีหยังกะมีความสุขเนาะค่ะเนาะปลูกผักปลูกพืชต่างๆพืชผักสวนครัวจ้าพี่น้อง <laughs> เอาไปตักไปตักมาหดอ่ะตักน้ำหดสิงเหนือโอ้ทางนี้เป็นอันนี่ไหมค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ย
ต้นบักซีดาครับ
โอ้ต้นบักซีดาบ่น้องเหนือ โอ้บักซีดาไร้เม็ดนั่นใช่ไหม โอ้ไปซื้อมาครับบัสัน <laughs> พี่น้องมาชมสีดาบักสีดาบักฝรั่งนั่นแหละค่ะอ๋อหมดสุดมันแล้วมั้งนี่ นะคะ นี่ทางนี้เป็นบักสีดา เป็นฝรั่งไร้เม็ดเนาะค่ะนี่เริ่ม จอหน่วยแล้วก็มีค่ะ โอ้ปลูกหลายอยู่จ้าคุณ ปลูกหลายเติบอยู่ ฝรั่งหลายเม็ด ฝรั่งบ่มีเม็ดจ้ะบักสีดาบ่มีเม็ด สายพันธุ์นี่บ่มีเม็ดว่าซั่น โอ้ฟังทางนั้นบ่ทันปลูกค่ะเพราะว่าสวนกว้างเนาะค่ะเนาะ ฟังทางนั้นยังเป็นแปนอยู่นั่นยังเป็นป่าหญ้าอยู่บ่ทันปลูกหยังค่ะ ค่ะก็เริ่มปลูกไปเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะว่าน้องสาวกับน้องเขยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เพิ่นก็บ่มีเวลา สิได้เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะเสาร์อาทิตย์เพิ่นหยุดงานเพิ่นก็จังได้มาเฮ็ดสวนให้เนาะจ้ะ นี่นะคะ โอ้ยกอไผ่ กอไผ่เลี้ยงน้องก็เหลืออยู่กอเดียวอีกสองกอตัดเผาไปแล้วอันนี้ก็เป็นกล้วยกล้วยอีแงวค่ะพี่น้องป้ากล้วยอีแงว <laughs> กล้วย กล้วยเล็บมือนางใช่ไหม
แม่ก็กล้วยเหี่ยว
กล้วยแงวแม่นบ่ลูก อ๋อ
พี่น้องมาถ่ายตัวนี้น้อง
ฮะ
เนี่ยต้นตัวนี้นะ
เอา เอาอะไรฉีดนั่นอย่าไปฉีดมันใช่น้ำเปล่าๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นมียา
น้ำน้ำอยู่หันครับน้ำอยู่
โอ้น้ำเปล่าๆใช่ไหม
แม่ครับ
อ่ะ อ่ะ ชาวสวนหน่อยกำลังฉีดน้ำต้นกล้วย <laughs>
ต้นกล้วยยังได้ปลูกแบบนั้น
โอ้ปลูกเองบ่
เงินหนึ่งปลูกเองนี่
ดี
หนึ่งว่าได้ปลูกซอย
อ่ะ อีกคนนึงตักน้ำรดอีกคนนึงปลูกอ่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายอู้บักม่วงกำลังจ่อดอกค่ะพี่น้องพุ่นโอ้ยกำลังจ่อหน่วยค่ะดอก
บ่ต้อง
ดอกแห้งแล้วกำลังเป็นหน่วยจ้ะ
อยู่นี่แม่
ฮะ
เมียมอยู่นี่
โอ้มีมิมด้วย
แม่อยู่หันครับ
มิมคืออะไร
เมียมคือบัก คือเมียม
โอ้มิมคือมิมอ๋อรังผึ้ง
เมียมอยู่หันครับ
รังผึ้งใช่ไหม
แม่ครับ
ใส่ล่ะ
หันครับ
โอ้รังบักใหญ่เลยพุ่นเดี๋ยวบ่สอดเลยพุ่นพุ่น พุ่นน่ะรังมิมรังผึ้ง น้องเหนือว่ารังมิม
ไหนเหนือคือเห็นเลยนั่นอยู่
พุ่นพุ่นยุกพุ่นดำดำพุ่นพุ่นเห็นบ่รังบักใหญ่เลยเหลียวบ่สอดเลยพุ่นพุ่น ห้างมิมใหญ่ เอาไว้หันละ จ้าพี่น้องขอบคุณได้หลายที่มารับชมสวนน้ำกันจ้า สวนกับบ่ท่านปลูกอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะค่อยปลูกค่อยเป็นค่อยไปเนาะจ้า สวนโคกหนองนาน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ กะความสุขเล็กๆน้อยๆยายนงกลับมาบ้านก็มาอยู่กับหัวกับสวนนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นความสุขเนาะค่ะเนาะอยู่กับธรรมชาติเนาะจ้ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะขอบคุณที่รับชมจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะโชคดีทุกคู่ทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่รับชมจ้าสวัสดีค่ะ